อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดไทยลาวท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ เป็นตลาดไทยลาวเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็สิมาตาประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับผม ฝั่งสปปลาว ตรงไหนพี่น้องสินค้าหลายเด้อครับ แนวอยู่แนวกิน ส่วนมากสิเป็นปูปลา หลายก็บอกหอยนาหลายตั๊กแตน ตั๊กแตน ถุงน้อยนี่ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละร้อยนะครับเด้อ แห่งละร้อย ตั๊กแตนร้อยนะครับเด้อแต่ว่าปลาเดี๋ยวสิเบิ่งปลานะครับเด้อปลาที่เพิ่นคั่วให้สิขายเป็นโลบ่ครับเฮ็ดจังไดโลโลเท่าไหร่ครับ ปลาขาวอีหยัง โลเท่าไหร่นะครับ โลละสี่สิบบาท นี่ปลาอีหยังวะว่าสิเอาปลาจักโอ้พูนๆทางพี่ทางพี่ นี่ผม นี่นะ โอ้ยหลายเด้อครับเด้อปลาสดปลาเอียบ ปลาสดสามโลร้อยปลาน้ำโขงเขานี่บ่ครับ สามโลร้อยเด้อพี่น้องเด้อพวกนี้ตรงนี้เราตัดหัวขัวขัวเกล็ดให้เรียบร้อย มีหลายสิ่งหลายอย่างเด้อครับเด้อ บักหอยนาเล่าก็มี หอยนาหน่อย ปลาคอก็มี ปลาคอปลาคอปลาคออันคั่วแล้วนี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่นะเก้าสิบบาทเด้อครับเด้อ โมแพงโมแพงงามๆเลยอันนี้ปลาขาวหน่อย โลเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันโลละสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทโอ้มีแต่ตัวน้อยตัวใหญ่กว่านี้จักหน่อยบ่มีบ่
มีค่ะ
ได้ตัวใหญ่กว่านี้โอ้ยพุ่นเอาปลาเราสดๆเลย
แม่โลคะ ที่ให้ประเภทงาม
สี่สิบบาทด้วยกันบ่
ค่ะนี่สามโลค่ะสามโลร้อยสาม
สามโลร้อยโอ้โลละสี่สิบสามโลร้อยเรา โอ้ยพุ่นเอาปลาเราเลย ซ่อนเด้อปลาเราเดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเบิ่งพี่น้องปะ เดี๋ยวสิมาซื้อปลาอยู่ จักหน่อยหนึ่ง หลาย พุ่นนะครับ ตั๊กแตนเรา ปลาเรา ตั๊กแตนสดๆเลย หลายเลยครับเด้อคุณนะ หอยนาโลละหกสิบบาท ปลาเรา โอ้ ปลาคอโลละเก้าสิบ บอกให้แล้วโลละเก้าสิบบาทแล้วพี่น้องบักหอย เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปรอบพุ่นน้องกันครับไป เดี๋ยวเบิ่งพุ่นดู อืม
กินแล้วก็เล่น
โอ้ย ปลานางนี่โลเท่าไหร่ครับ โลละสามร้อยเด้อครับโอ้งามๆเลยปลานางเนาะ โลละสามร้อยบาท อุ้ย นะ
มีคนนี้ว่ะ
ปลาเรางามๆ
โลสี่สิบ คั่วละว่ะ โลละร้อยห้าสิบ
เป็นยังไงฮะ หั่งเพิงหั่งโต มึงนะพี่น้องแม่มันนะ เพิงหั่งโตก็มีมาแบบสดๆเลย นะครับบรรยากาศตอนนี้
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
บรรยากาศคึกคักหลายครับผม นะคุณนะ เอา ไปเบิ่งน้ำกันครับ อืม ปลาปลาปลาสนใจปลาพี่แล้วพี่น้อง นะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ห้องเราสืบเรื่อง
อ๋อ ไอปูหน้าไอปูหน้าโอ้ตัวโลเท่าไหร่ครับปูหน้าเนี่ย ห้าสิบบาทโอ้หน่อยๆเป็นตะดองใส่ตำบักหุ่งดีเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นยังหอยหน้าบ่ต้องเจ้าอ๋อ ไม่ปลา หอยโอ้ โห เข้าบ่ได้ เอารอท่าบุกมันเข้าบ่ได้เดี๋ยวเขาจะง้อมากครับ จะง้อมาเบิ่งนำกัน โอ้บอกหอยหน้าเรางามงามนะครับเด้อ บอกหอยหน้าหอยปัง โลเท่าไหร่ครับหน่วยใหญ่จังสิ โลโลเท่าไหร่ครับ โลละเจ็ดสิบเด้อครับเด้อบอกหอยหน้าบอกหอยปังเฮา โลละเจ็ดสิบบาทโอ้หน่วยงามมีหลีเด้อครับเด้อ ต้นใหญ่ๆของเรา อืม นะ ตั๊กแตนกันหลายบักหอยโอ้ยพี่น้อยๆเพิ่น บักหอยหน้าน้อยๆเดี๋ยวสิพี่น้องว่าบักหอยหน้าหน่วยใหญ่ อ๋อ หน่วยใหญ่ๆนี่เพิ่นโลเท่าไหร่ครับเนี่ย คือตะวันฟ้อนแท้ หน่วยใหญ่นี่เท่าไหร่ครับเจ็ดบ่เจ็ดสิบบ่
ไม่ไม่นะหอยไข่
โอ้ย
ยังห้อยยังห้อยปังยังห้อย
บักหอยปังบักหอยนาเฮานะครับ แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ค่อยมีแล้วล่ะมีแต่บักหอยเชอรี่ <laughs> อันนั้นน้อยๆเพิ่นนะครับอันนี้น้อยใหญ่เพิ่น เพิ่นนี่กินได้ฮอดไส้ฮอดไข่ฮอดหยังผู้ใดตะเกีย
ไข่โหลจังหวัดเนี่ย
จังว่าเพิ่นว่าผมถามอยู่ว่าหั่นบ่แม่นสิหกสิบเจ็ดสิบว่าตัวใหญ่เพิ่น อืม ตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าตัวน้อยนั่นผมถามว่าหั่นเพิ่นว่าห้าสิบครับตัวใหญ่นี่น่าสิหกสิบหรือเจ็ดสิบเนาะ ตัวใหญ่ๆงามๆ
โลละร้อย
เท่าไหร่ก็โลเท่าไหร่ก็ครับนี่นี่
โลร้อย
โลละร้อย กองนึงเทิงคุณหกสิบสูสีกันเนี่ยผมว่า โอ้มันคนละอัน อันนี้หอยปัง อันนั้นหอยนาแล้ววะ มันก็คล้ายๆกันโน่ แต่ว่าหน่วยมันงามอีหลีเลยผมว่า เพิ่นเพิ่นว่าอันนี้หอยปังหอยนามันคนละแบบบ่
ลูกใหญ่ขึ้นกัน
อันนั้นถามเพิ่นว่าหั่นเพิ่นว่าหกสิบพังแต่ว่านั่นเพิ่นว่าหอยปังอันนี้หอยนาเอ้ยอันนี้หอยปังอันนั้นหอยนา <laughs> สับสน <laughs> พูดแต่ว่างามๆไปเบิ่งไงกันนะ นี่ไง อุ้ย มันนะครับฝรั่งเศส อุ้ย
บ่ได้เลยแก้วเอ้ย
งามอีหลีนะครับเนาะ นี่นะ นี่นะ <laughs> เอ้ย บักหอยนาคนนะ โอ้ นี่เตาซ่อนนะครับ ของเรา
เอาลงไว้ลูกคน ฟังลูกแล้วเจ้าอย่างหวานแม่หอยเจ้าบอกโลห้าสิบบาท
อื
เมื่อแล้วก็ต้องแซ่บเอาเลยแก้ว
ม
หักให้แล้ว
โลละเจ็ดสิบบาท อันนั้นพันบักหอยปังพันโลละร้อย อันนี้มันหน่วยใหญ่
ได้เจ็ดสิบจ่ายเงินมา
ตาบนซ่อน
แล้วจะลงให้
บักหอยหลายด้วยครับบักหอยบักหอย
มาหาปูแดงก่อนไหมใช่ปูแดงอยู่บ่แถวอยู่
เนาะ ไปเบิ่งทางพุ่นดิ นี่อย่างทางพุ่น เลาะไปเบิ่งก่อนครับ โอ้ทางพุ่นก็บักหอยคือกันเด้อครับเด้อ โอ้พุ่นน่ะ
มันเฮ็ดมาแล้วว่ะแปดสิบก็มีเจ็ดสิบ
อืม บักหอยนาบ่แม่คือบักหอยปัง หอยนา อันเดียวกันบ่โอ้เจ็ดสิบก็มีแปดสิบก็มีแล้วแต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเด้อครับเด้อ แม่เรา พุ่นน่ะมันหลายใส่พุ่นลูกมันก็มี มีหอดลูกหอดหลานมันแม่นครับน้อยๆก็มีเบิดโอ้งามหลาย หอยก็เจ้าขึ้นหลายแท้
โลจักบาทยาย
ทางเขาเจ้ามันบ่มีรถ
ครับ แถวเฮาเราเรียบร้อยเบิด <laughs> ครับ โอ้ โอ้ นี่มาพุ่นนะ มาเป็นกงเลยบัดนี้ โอ้ย
ค่ะมาใหม่ๆเลย
มีหอดปลาอันนั้นตัวเมียน่ะไปยังก็ปลาหลาดน้อย
ค่ะ
ปลารดปลาหลาดน้อยก็มี โอ้
ยามมาสดๆ
ยามขึ้นมาใหม่ๆเลยยังเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่หั่นน่ะ
เทแล้วก็มานี่แหละค่ะ
เท่ละก็มาเลยเกือบบ่ทันตลาด
เมนหัว
อ๋อตะวันจังสิมันกุ้งอีหยังมันก็ตัวใหญ่แท้เนาะกุ้งน้ำโขงเขานี่บ่แม่
กุ้งน้ำโขงค่ะเสื้อลอกเอาค่ะ
โอ้โอ้ใส่รอบเอาเด้อครับเด้อ
นี่น่ะรอบแย้งมานี่นะคะ
โอ้รอบแยง
นี่ทั่วหัว
เท่แล้วก็มาเลยเล่าเดี๋ยวสิสวยตลาดสิไหว้ก่อนฟ้าวเท่ฟ้าวมา
ไปขยาย
ฟ้าวขาย เห็นไหม อืม นี่ครับพี่น้อง ปลาปลา
สามโลครึ่ง ปลาร้อยห้าสิบบาท
อืม เออปลาท่าพี่ก่อนพี่น้อง ปลาโอ้โอ้นี่เดี๋ยวพอแล้วเราเห็นเป็นจานเป็นจานไว้ นี่ เขียดอีโม่ก็มี
เอาหมดนั่นแหละไล่เอาเลยเนาะขีดละสิบเนาะ อันเจ้าบาทป่า อันไหนร้อยเดียว
อันนี้เลยครับ จักบาทแบบห้าสิบบาท ปลาอีหยังปลาขาวเขานี่บ่ครับ
ปลาขาว
อื มโอ้ โอ้คั่วเรียบร้อยเลย
เออ
มันก้างหลายบ่ครับแบบนี้
โยเอาตากแห้งแล้วมันก็บ่มีก้างแหละ
โอ้เท่าเท่าไหร่นะครับ เอาเอาให้ผมหน่อยครับอันหนึ่ง เขียดโม่เลยครับ เขียดโม่ร้อยหนึ่งนะครับแล้วโอ้โอ้ได้หลายเด้อครับร้อยหนึ่งเรา นักอึ้งตึงเลย มีหอดอึ่งหมดแดงไงตัวหนึ่ง โอ้ หลายนะครับโอ้โหหุ่นปรากฏปรากฏเนื้อปลากระเนียงไง
ปลากดปลาขะแยงรวมกัน
ปรากฏหน่อยจานเท่าไหร่ล่ะครับปรากฏน่ะ ร้อยเดียวกันนะครับเด้อ โอ้ย หลายนะครับอ่าครับ
โลครึ่ง
อ่า
เท่าไหร่
นี่ได้ปลาขาวแล้ว นี่ครับ โอ้ยได้ปลาตองไปลาบ <laughs> ครับลาบเนื้อเดียวปลาตองไก่
ตัวใหญ่บ่เอา
อืม ตัวใหญ่มันใหญ่โพดเนาะกินบ่เบิดเอาตัวน้อยละ <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ปลาแล้วพี่น้อง แม่งคงแม่งแข้งก็มีจานเท่าไหร่ครับแม่งแข้ง จานละร้อยเด้อครับเด้อแม่งแข้งคอ นางเป็นนางเพิ่นนะครับนางแม่งแข้งคอ โอ้ย ผมสอนนะครับโอ้คุณปลา
เอาสี่สิบนะเอากับเราให้
คุณนะ
ครับไอ้
หอยจูบ
เอาไปออมกินจังหวัดนะพี่
ปลากด อื
หน่วยใหญ่เนาะบ้านเจ้าเนาะ
ม
มันหอยธรรมชาติเนี่ย
ปลาเราเห็ดให้
สองโล
อ๋อก็ขึ้นมา มันก็ย่อขึ้นมาก็สั่นเลยทางนี้บ่ทันได้ย้ายมาฮอดพี่อยู่ครับของ ของเก่าขึ้นมา สองสามถุง เอาเบิดเลย
เอาไว้แต่พ่อจะเฮ็ดอย่างคือระยะอายฮะ
อืม
เอาไปเฮ็ดแต่หอยนี้ หอยมีหนีแล้วไปเฮ็ด
เอา เพิ่นบ่ทันขึ้นมาฮอดพี่อยู่เฮา ย่างงอกลับ หมากหอยหมากหอย เฮ้ย เอา ผมเห็นห้างต่ออยู่แล้วสิพาไปเบิ่งต่อ สุดแล้วทาง ปลาขาว ดูนะ หอยหลายเด้อครับเด้อ มาหอยขี่กระต่ายบอกหอยหน้านี่หลายกว่าหมู่ นะคนแห่งคัก ตาอ่อนซ่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องอันนั้นนะพี่น้องผมเห็นห้างตอเพิ่นเอาลงใหม่ๆบางหันมันเข้าบ่ได้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง หยังละวานหม่องนี่
โอ้คุณอาคุณอาชงโล
โอ้ บักหอยอันนั้นจักบาทละแม่นะ
มาหอยอันนี้บ่
บักหอยนี่เฮานี่แหม
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งอันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
บักหอยอันนั้นเฮาเด้เนาะบักหอย
เออมาหอยโขง
อืมมันบ่มีแล้วเด้ซุมื้อนี่มันมีแต่อัน โลละร้อยบ่ครับนะ
โลละร้อยเอาไปปล่อยดิบแซ่บคนสิบอก
ผมอยากเอาไปปล่อยไว้อยู่อยู่หน้ามีอยู่หน้ามันมีแต่บักหอยเชอรี่ที่
โอ้สัน
มันหายากละบ้านเฮา
หวานเอาเมื่อ
พูดน่ะเจ้าแฮงได้อีปูนี่แฮงแซ่บแล้วน่ะ <laughs> ตั๊กแตนพุ่นน่ะ โอ้สอบบักหอยบ่พี่ โอ้ยสอบหอยเราเข็นเอาเลยหลายๆ อืมผมเห็นห้างตออยู่ไสเนาะ ผมวานผมเห็นห้างตออยู่แถวนี้ล่ะ มันเอาขึ้นมาก็ยังเห็นแม่บินอยู่ อืม โอ้นี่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  เบิ่งดูนี่หั่งต่อโอ้ยกินบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคุณเอาเบิ่งนะ
เอาร้อย
โอ้หั่งต่อ เพิ่นขายเป็นหั่งบ่ครับเนี่ย
ค่ะโลละห้าร้อยค่ะ
โอ้โลละห้าร้อยโอ้โหจับบ่ได้เลยตัวนี้มึงเนี่ยพี่น้องมันเอาขึ้นมาใหม่ๆเลย หั่งต่อผมเพิ่นกำลังแกะเอาโตต่อ อืม หั่งต่อหั่งต่อ นะโอ้ย งามขนาดเลยแม่มันก็ยังอยู่ <laughs> สดๆเลย ถ้าเพิ่นตายแล้วนี่เพิ่นยังมีพิษอยู่บ่พี่
บ่ค่ะ
บ่ถ้าตายแล้วบ่มีแม่นบ่ ถ้าบ่ทันตายนี่แม่นแม่นบ่มี <laughs> มีแน่นอนแล้วถ้าตายแล้วบ่มีพิษเด้อแล้วว่ะหั่งต่อ
เออแม่มันตาย
จังว่ามัน
อะไรมันยัง
นั่นแหละจังว่าผมว่าถ้ามันตายแล้วมันปักมือมันสิเจ็บบ่ยังปวดคือเก่าบ่
ตายบ่โอ้โธ่
โอ้ย เคยถือตะแตนตอดแล้วพี่น้องต่อสิซ้ำใดลองเบิ่ง
เอาบ่ได้ตี
นะ
ราคาน้ำผึ้งมันสามร้อยของอีนั่นเขา
เป็นไงครับ ไป ปลาแล้ว
ยำปลายำปลา
ปลาคอหน้าเรา
ปลา
โลละเท่าไหร่บูเบิดเขียงแล้วเมาเบิดซ้ำ <laughs> เนาะ บรรยากาศบรรยากาศ คึกคักขนาดเด้อครับเด้อ อืม โอ้นี่เอียน โลเท่าไหร่ครับเอียนนี่ โลสองร้อยห้าสิบนะครับเด้อมีแต่ตัวพอดีได้เอียนเรา ปลาคั่วให้เรียบร้อย
ขายเป็น แยงแยงละร้อยค่ะ
ตั๊กแตน ขายเป็นแยงเลยแยงละหนึ่งร้อยบาท นะครับบรรยากาศคึกคักหลายครับผม โอ้
สี่สิบบาท โลสี่สิบแม่
คุณนะเรา แบกสองสอบเลย คักขนาด